สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับครูเก่งนะครับ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะ แล้วก็สวัสดีท่านพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้วิชาภาษาไทยนะครับ บทที่ 1เป็นเรื่องเกี่ยวกับนิทานสุภาษิตนะครับ เรื่องกระต่ายตื่นไม่ตูมนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองรับชมรับฟังครูเก่งเล่านิทานให้ฟังนะครับ ให้นักเรียนนะครับ หยิบหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมาเลย หน้าตาเป็นแบบนี้นะ มีเด็กขี่ม้าอยู่นะครับ หลังจากนั้นนักเรียนไปเปิดที่หน้า 2 นะครับ คือหน้านี้จะเป็นหน้าแรกของเรื่องกระต่ายตื่นไม่ตูมนะครับ จะเป็นเนื้อเรื่องให้นักเรียนลองอ่านดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนยังไม่อยากอ่านตอนนี้ก็ฟังคลิปครูเก่งไปก่อนนะครับ เพราะว่าจะมีการเล่านิทานให้ฟังในคลิปด้วยนะ หลังจากนั้นมันจะไปจบที่หน้า 7 นะครับ นี่หน้า 7 คือหน้านี้นะครับ หน้าอยู่ตรงไหนครับ เลขหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เลขหน้าอยู่ตรงนี้นะ หลังจากนั้นเราจะไปฟังนิทานกันเลยนะครับ
บ้านของกระต่ายป่าอยู่ในโพรงดินกลางสวนมะพร้าว แม่กระต่ายมีลูกกระต่ายสองตัว ตัวหนึ่งสีดำเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืน ตัวหนึ่งสีขาวปุยฝ้าย แม่กระต่ายรักลูกกระต่ายทั้งสองมาก และสอนให้ลูกร้องเพลง
กระต่ายขาวลูกน้อย คอยเฝ้าประตูไว้ หมาป่ามันมาใกล้ อย่าได้เปิดประตู กระต่ายขาวลูกรัก เจ้าพักอยู่ที่ไหน หมาป่ามันไปไกล จงได้เปิดประตู
วันหนึ่ง แม่กระต่ายกับลูกๆ ปลูกผักอยู่หน้าบ้านอยู่ดีๆ ก็มีลมพัดแรงเหมือนมีพายุ ยอดมะพร้าวส่ายไปมาตามแรงลม มะพร้าวแก่จัดตกลงมาใกล้ๆ แปลงผักของแม่กระต่าย ลูกกระต่ายต่างพากันตกใจวิ่งหนี เพราะคิดว่าฟ้าถล่ม แม่กระต่ายร้องบอกลูกๆว่า
อย่ากลัว อย่ากลัว
ลูกกระต่ายดำวิ่งพลางร้องอย่างสุดเสียง
ฟ้าถล่ม หนีเร็ว หนีเร็ว
แม่กระต่ายจึงตะโกนออกไปอย่างสุดเสียง
หยุดก่อนลูกๆ ไม่ใช่ฟ้าถล่ม ลูกมะพร้าวต่างหากที่ตกลงมาจากต้น
ลูกกระต่ายทั้งสองยังไม่วางใจ ต่างแหงนมองท้องฟ้าอย่างหวาดกลัว เมฆฝนกำลังเคลื่อนผ่านไป ยอดมะพร้าวคงส่ายไหว และท้องฟ้าก็ยังอยู่ที่เดิม จากนั้นแม่กระต่ายเข้ามาปลอบลูกๆให้หายกลัวแล้วพูดว่า
อย่าทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูมสิจ๊ะ กระต่ายตื่นตูมเป็นอย่างไรล่ะจ๊ะแม่ กระต่ายตื่นตูมเป็นกระต่ายในนิทาน ถ้าลูกอยากฟังก็มาช่วยแม่ปลูกผักให้เสร็จก่อน
เมื่อได้ยินดังนั้น ลูกกระต่ายจึงรีบช่วยแม่กระต่ายปลูกผัก ลูกกระต่ายดำปลูกผักกาดขาว ลูกกระต่ายขาวปลูกผักกาดเขียว แม่กระต่ายปลูกกะหล่ำปี ครอบครัวกระต่ายช่วยกันปลูกผักไว้เป็นอาหาร
เมื่อไรแม่จะเล่านิทานล่ะจ๊ะ
เมื่อแม่กระต่ายได้ยินดังนั้น จึงเริ่มเล่าเรื่องกระต่ายตื่นตูมให้ลูกฟัง
เรื่องกระต่ายตื่นตูม กาลครั้งหนึ่งมีกระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล ขณะที่กระต่ายหลับอยู่นั้นเกิดลมพายุใหญ่พัดกล้า ลูกตาลบนต้นหล่นตุ้มลงมาที่พื้นเกือบถูกกระต่าย กระต่ายตกใจสะดุ้งตื่นคิดว่าฟ้าถล่มจึงวิ่งหนีสุดกำลังเพราะกลัวความตาย เมื่อเสือกวางม้าแรดแพะและสัตว์อื่นๆเห็นจึงถามว่า วิ่งหนีอะไรมา กระต่ายก็บอกว่า ฟ้าถล่ม สัตว์เหล่านั้นฟังกระต่ายไม่ทันตริตรองก็พากันวิ่งหนีกันจ้าละวัน ทำให้มีสัตว์ได้รับบาดเจ็บและตาย พระยาราชสีห์เป็นผู้มีปัญญาเห็นเสือกวางม้าแรดแพะวิ่งหนีกันอย่างโกลาหล จึงถามว่า วิ่งหนีอะไรกันมาเสือกวางม้าแรดแพะจึงหยุดและเล่าให้ราชสีห์ฟัง เมื่อรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ราชสีห์จึงให้พาไปยังที่ที่บอกว่าฟ้าถล่ม และเมื่อไปถึงต้นตาล ที่ที่กระต่ายนอนอยู่ ราชสีห์เห็นลูกตาลตกอยู่ที่โคนต้น ก็เข้าใจทันทีว่าตอนที่ลูกตาลตกลงมา กระต่ายตกใจ คิดว่าฟ้าถล่มจึงวิ่งหนี จึงทำให้สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีปัญญาตริตรองพากันหลงเชื่อจนทำให้บาดเจ็บและล้มตาย
เมื่อแม่กระต่ายเล่าจบ ลูกกระต่ายต่างพากันปรบมือด้วยความพอใจ และลูกกระต่ายดำพูดขึ้นมาว่า
ฉันเกือบเป็นกระต่ายตื่นตูมไปแล้ว ดีนะที่แม่เรียกไว้ทัน
ฉันก็เหมือนกัน ต่อไปหากเกิดอะไรขึ้น เราต้องคิดให้ดีเสียก่อน ไม่เช่นนั้นเราจะเป็นเหมือนสัตว์ในนิทานกระต่ายตื่นตูม
แม่กระต่ายได้ฟังก็ยิ้มพอใจ ชวนลูกๆกลับเข้าบ้านและทำอาหารแสนอร่อยกินเป็นอาหารมื้อค่ำ ฟังเรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูมแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ เล่นเกมสนุกๆแล้ว เรามาฟังและฝึกมาอ่านเรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูมกันอีกสักหนึ่งรอบพร้อมๆกันนะครับ บ้านของกระต่ายป่าอยู่ในโพรงดินกลางสวนมะพร้าว แม่กระต่ายมีลูกกระต่ายสองตัว ตัวหนึ่งสีดำเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืน ตัวหนึ่งสีขาวปุยฝ้าย แม่กระต่ายรักลูกกระต่ายทั้งสองมาก และสอนให้ลูกร้องเพลง
กระต่ายขาวลูกน้อย คอยเฝ้าประตูไว้ หมาป่ามันมาใกล้ อย่าได้เปิดประตู กระต่ายขาวลูกรัก เจ้าพักอยู่ที่ไหน หมาป่ามันไปไกล จงได้เปิดประตู
วันหนึ่ง แม่กระต่ายกับลูกๆปลูกผักอยู่หน้าบ้านอยู่ดีๆ ก็มีลมพัดแรงเหมือนมีพายุ ยอดมะพร้าวส่ายไปมาตามแรงลม มะพร้าวแก่จัดตกลงมาใกล้ๆ แปลงผักของแม่กระต่าย ลูกกระต่ายต่างพากันตกใจวิ่งหนี เพราะคิดว่าฟ้าถล่ม แม่กระต่ายร้องบอกลูกๆว่า
อย่ากลัว อย่ากลัว
ลูกกระต่ายดำวิ่งพลางร้องอย่างสุดเสียง
ฟ้าถล่ม หนีเร็ว หนีเร็ว
แม่กระต่ายจึงตะโกนออกไปอย่างสุดเสียง
หยุดก่อนลูกๆ ไม่ใช่ฟ้าถล่ม ลูกมะพร้าวต่างหากที่ตกลงมาจากต้น
ลูกกระต่ายทั้งสองยังไม่วางใจ ต่างแหงนมองท้องฟ้าอย่างหวาดกลัว เมฆฝนกำลังเคลื่อนผ่านไป ยอดมะพร้าวคงส่ายไหว และท้องฟ้าก็ยังอยู่ที่เดิม จากนั้นแม่กระต่ายเข้ามาปลอบลูกๆให้หายกลัวแล้วพูดว่า
อย่าทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูมสิจ๊ะ
กระต่ายตื่นตูมเป็นอย่างไรล่ะจ๊ะแม่
กระต่ายตื่นตูมเป็นกระต่ายในนิทาน ถ้าลูกอยากฟังก็มาช่วยแม่ปลูกผักให้เสร็จก่อน
เมื่อได้ยินดังนั้น ลูกกระต่ายจึงรีบช่วยแม่กระต่ายปลูกผัก ลูกกระต่ายดำปลูกผักกาดขาว ลูกกระต่ายขาวปลูกผักกาดเขียว แม่กระต่ายปลูกกะหล่ำปี ครอบครัวกระต่ายช่วยกันปลูกผักไว้เป็นอาหาร
เมื่อไรแม่จะเล่านิทานล่ะจ๊ะ
เมื่อแม่กระต่ายได้ยินดังนั้น จึงเริ่มเล่าเรื่องกระต่ายตื่นตูมให้ลูกฟัง
เรื่องกระต่ายตื่นตูม กาลครั้งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล ขณะที่กระต่ายหลับอยู่นั้น เกิดลมพายุใหญ่พัดกล้า ลูกตาลบนต้นหล่นตุ้มลงมาที่พื้น เกือบถูกกระต่าย กระต่ายตกใจสะดุ้งตื่น คิดว่าฟ้าถล่ม จึงวิ่งหนีสุดกำลัง เพราะกลัวความตาย เมื่อเสือกวาง ม้า แรด แพะ และสัตว์อื่นๆเห็น จึงถามว่า วิ่งหนีอะไรมา กระต่ายก็บอกว่า ฟ้าถล่ม สัตว์เหล่านั้นฟังกระต่ายไม่ทันตรึกตรอง ก็พากันวิ่งหนีกันจ้าละวัน ทำให้มีสัตว์ได้รับบาดเจ็บและตาย พระยาราชสีห์เป็นผู้มีปัญญา เห็นเสือ กวาง ม้า แรด แพะ วิ่งหนีกันอย่างโกลาหล จึงถามว่า วิ่งหนีอะไรกันมา เสือ กวาง ม้า แรด แพะ จึงหยุดและเล่าให้ราชสีห์ฟัง เมื่อรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ราชสีห์จึงให้พาไปยังที่ที่บอกว่าฟ้าถล่ม และเมื่อไปถึงต้นตาล ที่ที่กระต่ายนอนอยู่ ราชสีห์เห็นลูกตาลตกอยู่ที่โคนต้น ก็เข้าใจทันทีว่าตอนที่ลูกตาลตกลงมา กระต่ายตกใจ คิดว่าฟ้าถล่มจึงวิ่งหนี จึงทำให้สัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีปัญญาตริตรอง พากันหลงเชื่อ จนทำให้บาดเจ็บและล้มตาย
เมื่อแม่กระต่ายเล่าจบ ลูกกระต่ายต่างพากันปรบมือด้วยความพอใจ และลูกกระต่ายดำพูดขึ้นมาว่า
ฉันเกือบเป็นกระต่ายตื่นตูมไปแล้ว ดีนะที่แม่เรียกไว้ทัน
ฉันก็เหมือนกัน ต่อไปหากเกิดอะไรขึ้น เราต้องคิดให้ดีเสียก่อน ไม่เช่นนั้นเราจะเป็นเหมือนสัตว์ในนิทานกระต่ายตื่นตูม
แม่กระต่ายได้ฟังก็ยิ้มพอใจ ชวนลูกๆกลับเข้าบ้านและทำอาหารแสนอร่อยกินเป็นอาหารมื้อค่ำ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ข้อคิดอะไรจากเรื่องกระต่ายไม่ตื่นตูม ตัวอย่างข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ควรเป็นคนมีเหตุผล รู้จักพิจารณาไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน จะได้ไม่เกิดความเดือดร้อน
ฟังนิทานจบแล้วเป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหม เราจะมีการบ้านกันนะครับ วันนี้ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดนะครับ ทักษะภาษาขึ้นมา หน้าตาเป็นแบบนี้นะ เล่มสีชมพู หลังจากนั้นนักเรียนเปิดไปที่หน้า 12 นะครับ เปิดพร้อมกันเลย นี่นะครับหน้า 12 นะ เลขน่าจะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับหน้า 12 เมื่อกี้เราฟังนิทานกันแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นนิทานจากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่1นะเรื่องกระต่ายตื่นไม่ตูม ดังนั้นเรามาตอบคำถามกันดีกว่านะ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับข้อแรกถามว่าครอบครัวของกระต่ายในเรื่องนี้มีใครบ้างและแต่ละตัวเนี่ยช่วยกันทำอะไร ให้วาดภาพประกอบนะครับแล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะครับซึ่งสมุดแล้วก็สีเนี่ยครูเก่งแจกไปแล้วนะครับ นี่นะครับตอบคำถามตรงนี้ก่อนนะครับครอบครัวของกระต่ายมีใครบ้างเขียนตอบเลยนะครับตรงนี้ตามเส้นนี้นะครับ แล้วก็สามารถวาดรูปตรงนี้ได้เลยนะแต่ว่าครูเก่งขอเปลี่ยนใหม่นะให้ลอกโจทย์ทั้งหมดเลยตั้งแต่ข้อ1เลยนะครับครอบครัวของกระต่ายในเรื่องนี้มีใครบ้างและแต่ละตัวช่วยกันทำอะไรให้วาดภาพประกอบนะครับพร้อมระบายสีให้สวยงามนักเรียนเนี่ยลอกโจทย์มาให้หมดเลยนะครับ อย่างข้อ1ก็คือลอกโจทย์มาหมดเลยแล้วก็เขียนตอบนะครับโดยทำทุกอย่างในสมุดนะครับผม ข้อ1จบไปไปที่ข้อ2นะครับเหตุการณ์นี้ อะไรเกิดขึ้น มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับทำให้แม่กระต่ายเนี่ยต้องเล่านิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมใช่ไหมนักเรียนก็เขียนในสมุดนะครับลอกโจทย์ตามนี้เลยแล้วก็เขียนตอบมาข้างล่างนี้ในสมุดเลยนะครับ จะมีทั้งหมดกี่หน้าเอ่ยหน้า12เสร็จแล้ว แล้วก็หน้า13เห็นไหมครับหน้า13ตรงนี้ก็ยังเป็นเรื่องกระต่ายตื่นตูมอยู่นะครับเห็นไหม แต่ว่าให้นักเรียนทำอะไรครับให้นักเรียนทำแค่ข้อ4ใช่ไหมครับทำแค่ข้อ4เพราะว่าข้อ5เนี่ยกระต่ายแหย่เสือครูเก่งจะเอามาสอนในชั่วโมงหน้า เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นครูเก่งทวนการบ้านนะ ใน ข้อ1ข้อ2จะอยู่หน้า12นะครับและในข้อ3ข้อ4จะอยู่หน้า13ให้นักเรียนลอกโจทย์มาแล้วก็เขียนคำตอบมาให้เรียบร้อยนะครับ อย่างข้อ1เนี่ยมีการวาดรูปก็วาดรูปแล้วก็ระบายสีมาให้เรียบร้อยด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะพอนักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนใช้มือถือของนักเรียนเนี่ยถ่ายรูปมาถ่ายรูปที่นักเรียนทำเสร็จแล้วมานะครับ ถ่ายรูปมาแล้วก็ส่งมาให้ครูเก่งทางไลน์นะครับ เข้าใจแล้วเนาะ ฝากพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับช่วยดูแลนักเรียนในการทำการบ้านด้วยนะครับ ในชั่วโมงต่อไปนะครับพวกเราจะเรียนกันต่อในเรื่องเดิมเลยนะครับคือเรื่องกระต่ายตื่นไม่ตูมแล้วก็ขึ้นเรื่องใหม่เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจะเป็นการอธิบายความรู้เพิ่มเติม วันนี้ครูเก่งลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ